จะร้อนเท่าไรไม่กลัวก็เพราะคิกคิกบุบบุบ
เป็นลูกเป็นไฟ
จะร้อนเท่าไรไม่กลัวก็เพราะขวาซ้ายลงและ
Two three four five five six
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
Big Mountain ถือว่า
เก่งมากทุกคนจะร้องไห้
พวกเราไวออ
เข่าแอะ
หลังดอก
เหนื่อยก็ปวดหัวดีครับผม จากเต้นเหรอครับเปล่าครับ จากทุกคนในนี้ครับ
ละลาย ละลาย。